โรงแรมเจ้าพระยาธาราริเวอร์ไซด์ ชัยนาท นายนที มนตริวัต ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานเปิดงาน Networking Dinner ในงานส่งเสริมการขายสินค้าทางการท่องเที่ยวระหว่างภูมิภาค จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่ภาคกลาง โดยมีนายอรรถพล วรรณกิจ ผู้อำนวยการ ททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางอารีย์ ฤกษ์สภาพ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานลพบุรี นางฉลอม สงล่า นายกส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาท นายนพพร พูลแพ นายกสมาคมอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาท นางประวงษ์ กานนท์รังษี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท ภาครัฐ และภาคเอกชนร่วมพิธี ททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผนึกกำลัง ททท.ภูมิภาคภาคกลาง เปิดเวทีเจรจาธุรกิจ B2B เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวระหว่างภูมิภาค สร้างเครือข่ายพันธมิตรการท่องเที่ยว นำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวที่สะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่น และไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวยุคใหม่